อ่าเจ๊ได้ยินข่าวว่าเขย่าดี ไปเรียนวิชามาจากเขาเหลียงซานมาสิเจ๊
อืม
โอ้ยลูก
ฟาดไปเลย
ลอย ลูกลอย
ลูกลอย
อืม
ขันบ่ลอย
เขย่าแบบ
ก็บ่ไปแล้วเนาะ
ลอยแล้วก็กระแทก
ลอยขึ้นสูงบ่ล่ะ
ประมาณครึ่งฝาเนี่ย
เนี่ยไปหัดวิชามาจากเขาเหลียงซานมันต้องลอยได้
วิชาตัวเบาไง
สูงบ่สูงก็ร้อยซ้ำกับกระสือพุ่นละ
เอาได้หาซองไปก่อนเลย
ร้อยซ้ำกับกระสือพุ่นละ
ว่าสีน่าจะยังอยู่
ง่าย ปึ๊บไป
อืมสี่ต่ำ
สองเอียวไงสองเอียวไงตำสองตำเอียวยังละสองพัน
สี่ต่ำสามต่ำกักสี่ต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ไป เต็งโต๊ะเฮ้ยเต็งต่ำ เต็งตุ้มเขาจะว่าเต็งตุ้ม
แปดพัน
นี่คือการคาดเดาเด้อพี่น้อง
เอาเผื่อไว้เผื่อเผื่อสี่สี่หก
ผู้ใดสิแม่น เฮ้ย มันบ่ใช่ มันบ่ใช่ ไม่ใช่ดอกนาย มา เปิด
ชอบสี่ตัวเดียวไงไม่ได้
ชอบซีตัวเดียวคือว่าเต็งซะ
ไม่ชอบเต็ง เป็นคนที่ไม่ชอบเต็ง
โอ
เบิ่งนะ
เต็ง เต็ง้ตัวไม่เป็น
ย บ่มักเต็งกระจบ เรียบร้อย
ว่าแล้ว
กำลังมองเห็นหาสาม
มาแล้ว ปาด
สี่ล้มหมดเลย
ว่าจะเอาไปใส่อยู่
เปิดแรกมาจั่งซี้ก็จบนั่นตั่ว
ขออนุญาตกิน หมดเกลี้ยง
game over ตั่วข้อยก็นึกว่าแต่สิมีสอง
ขออนุญาตกินเกลี้ยง
อ้าที่โถเนี่ยเขาเจ้าเอิ้นอิหยังเนี่ยเป็นแบบนี้
เป็นอะไรก็ไม่ทราบ
ลอยอีกทีนะ
ที่แน่ๆลูกมันลอย ลูกมันลอยไม่น่าจะมาเอี่ยวขึ้นเลยนี่
สั่งทำบ่ลูก ลูกพิเศษดิเจ๊
โอ้ยสีมือด่วนๆ
พิเศษลูกคู่ ลูกคู่สูง หรือคู่ห้า
คอยว่ามีขดบ่มีโกงโอ้ยขนาดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืม
เต็งต่ำหนึ่งสองสามสี่ห้าสามต่ำ
คันหกบ่หลุดมันมีหกเด้ตัวหนึ่ง
ถ้าตะเลิดสามมันก็จะเป็นหก
เสียง ไอ้เอียงเนี่ยเต็งต่ำบ่
อืม
เบอร์สิเต็งให้นี่
ปาด
อันนี้สาม อันนี้สองเป็นหา
อ่า
เอาไปให้ไปยากอะ
อืม
ยากอยู่แล้วข่อยมักหกกับสาม
ไปคอยว่าเราสิยากอยู่เดี๋ยว
หกสามห้าสองคันคันหลุดหกมาก็มาสามเลย เปิด
หกไม่น่ามี เต็งต่ำ
หก อันนี้เต็งต่ำแล้วนี่เจ๊
อืม
ก็จะอันนี้กักแล้ว
หกจะมาจากไหนวะสองสามห้า
เอาหาสองต่ำอีกแล้วสามต่ำหกสามโอ้เสียอีกแล้ว
อืม
ก็กินทีทีหกสามอะ
โอ
นั่นแหละ
้
แค่นี้แหละ
ข่อยเสีย
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เจ๊เต็งหยังก่อน
เต็งต่ำ
หกเจ็ด
บ่แม่นเจ๊ไปเอาไปเต็งใส่
เก้าสิบกากห้าสี่
กักหาสี่เท่าไหร่
โอ้ยกากเต็งหา
เต็งห้า
อืมแต่ว่าก็
เต็งห้านี่เจ้าเอาขึ้นไปเลยเนี่ย
หมื่นหนึ่ง
ห้าเจ้าเอาไปเลย
ถอยมาบ่
ข่อยขึ้นเต็งห้าให้
อืม
อันนี้เจ้าลงหยังเกาะ
เอา
หาสี่สองวะ
จ่ายเต็งต่ำ
หาสี่สองบ่เจ๊
ห้าสี่สอง
หาสี่สองหนึ่งสองสามสี่ห้าห้าใบ
อืม
ห้าใบ
ก็ถูก ห้า
เดี๋ยวจะจ่ายมาข่อยซะก่อนจ่ายมาข่อยซะก่อน
อันนี้ขอจ่าย
ต่ำสาม
สามห้าสิบห้าหมื่นห้า
เดี๋ยวจ่ายต่ำสามมาก่อน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าเอ้า
โอเคหาเนาะหกเจ็ดแปดเก้าสิบไปอ่า
กักจักหมื่น
หาสี่สองหมื่นหนึ่ง
เอานี่จ่ายนี่เด้อนี่เด้อหนึ่งสองสามสี่เอาไปหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอาไปโอ้คือจำแม่นแท้ข่อย
เต็งต่ำหมื่นหนึ่งลูกพี่เสีย
เอ้ยข่อยบ่ได้เอา
ข่อยเอาไปเอาไปกากนี่ก็ลืมเอาให้เจ้าเด้อ
เจ้ตัวเอา เจ้เอาไปเต็งหาได้ละ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
มันก็มีอีกหมื่นอีกสองหมื่นเพราะว่านี่ดึง
เจ้เอา
เก้าสิบ
ไปต่างหากจะจ่ายแล้วไง
ข่อยบ่ได้เอา
ข่อยก็บ่น่าสิเอาเลยหมื่น
เออ
เจ้เพิ่นเอาไปข่อยเอา
สองสาม
โอเคโอ
จากหา
สี่
เคโอเค
มาอยู่ต่ำสาม
แปดเก้าสิบ
ครบครบครบ อ่ะไปหนีต่ำไม่ได้ก็ตายนะเจ๊บอกไว้เลยหนียังไงก็คือเก้าหนึ่งสอง
ทำไมกินเยอะแต่สมมติเป็นน้ำเนี่ยแสบจมูกเหม็นนั่นเอง
หนึ่งสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
กินได้ยังไง อร่อยเลย
โดดๆเลย ตัวเดียวข่อยจื้อแต่แต่ตั้งแต่เปิดแรกเลย เปิดแรกนี่มันมาหาหาสามตานี่ต้องต้องมีอะ
ขี้หมูสั่งเอาของน้ำไปนี่
เต็งห้า
สั่งถิ่มได้สูบขึ้นสูบลง
หกใบ
เนี่ยนี่วันทุกคอวันทุกคอ
ไปทางนี้
อยู่หาสามเลยต่ำสองเอาไป
อย่างละสองใบ
เปิด
ห้าอีกแล้วเหรอ
หาอีกแล้ว
นี่อะไร
หาสาม
สามไม่มีห้า
หมดได้จังไหนว่าบ่มีหาวันทูคอ
รู้ดิ อืม มันดูคอสองรอบ
เป็น เป็นหมื่นสองเด้อ
อืม
ไป
ห้าไม่มีห้ามาจากไหน
เปิด หมดได้จังไหนว่าบ่มีหาหามาตัวเลขอะหามีสองเม็ดอะหาสามอ้าวโดนเต็มเต็มแล้วอันนี้
โอ้ห้าสามโดน
กินสติก่อน
ได้หาสามเต็งหาละเต็มเต็มจ้าอ่าเดี๋ยวย่างละจักหมื่น
หมื่น
ฮะ
อย่างละหมื่นอย่างละหมื่น
แม่ละหมื่น
อันนี้ข่อยก็หมื่นหนึ่งเต็งหมื่นหนึ่ง
เรียบร้อย
สองหมื่น
สี่หมื่น
หาสามอีกนะ
โอ้สามสี่หาอย่างงามเลย
คิวข่อยบ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ป้าบ่เห็นแล้วจ่ายนี่ บ่เห็นแล้วจ่ายเงินจักเทื่อ
อันนี้
อันนี้เต็งห้า
เต็งห้าเต็งห้าสองหมื่นไป
อีก อีก อันนั้นทุนสองทุนสองหมื่นอีกสองหมื่น
เอามาดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบ
นี่หมื่นหนึ่ง
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบห้าสาม
ครบ ห้าสามอีกหกใบ
หก
สามเบอร์
หกหกห้าเท่าไหร่วะ
ห้าสิบ
สามหมื่นหกได้ทั้งหมดสามหมื่นหก
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสองหมื่น
สองหมื่นอีกหมื่น
เอาตัว
หนึ่งสอง
หก
ขึ้นมาหนีที่นี่แหละ
สามสี่ห้าหก
เนาะนี่ที่มืดที่
อีกหมื่นหนึ่งเนาะ
อีกหมื่นหนึ่ง
เนี่ยเนาะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โห ได้มาคืนหมดละดวงตาเดียว
อ่านดูนะครับ
โอ้โหห้าเฉย
เฮ้ยใครเอาคอยเนี่ย
เอ้ามันได้
เอาไหมเนี่ย
เอาวะเนี่ย
อืมเอาหมดเลย
เอาแม่นบ่
หนึ่งสอง
เดี๋ยว นางคิดจะเข้ากัน
สามสี่ห้าหก
สามกับสองมาเลย
เจ็ดแปดเก้าสิบเต็งสี่เลย ออกไม่ออกอยู่ไม่อยู่ช่างมันสี่ตัวสี่ห้าสามใบ
โอ้ยยาว
ถึงสาม
อืม
มันพลิกถึงสามเลยเหรอ
สี่ว่ะสาม
นะ
สาม
อืม
สี่ว่ะสี่ก็น่าอยู่อยู่
อืม
อ่ะหาสี่อืมเสร็จแล้วจิกไปให้ไป
อืม
เปิด
แต่พี่ว่า
เอาวะน่ะ เอารถ
ไม่ไม่ไม่
คันว่ามีสี่เอาไว้เลย เพราะว่ามันน่าสิเหลือข่อยก็มักอยู่สี่อะ เอาไปเลย
อีกแล้วนะ
เจ้ เจ้เพิ่นสิเอาไปกินฟรีได้
เอากักสี่ห้าขาดขาดเลย
เออมาบัดทีนี้
เขาคิดตัวแต่สิ
ไหลมาอยู่สี่สามบัดนี้ข่อยขายหา
เพราะว่าพี่ว่ามัน
ขายหามันจะมีหา
พี่ว่าไม่น่าไม่น่าไหลไปถึงสามนะ
หาจากโตบุ
สาม
สี่จริงๆ
โอ้
ไม่น่าไหลไปถึงสามนะวะ
สาม สามบ่เหลือเลย
บ่มีสีสาม
อันนั้นเอากลับไป เต็งสี่เจ้าจากมือ
หมื่นหนึ่ง
มือหนึ่งเนาะเขาเสียให้อีกหมื่นเอาขึ้นไปเลยกักสี่สามหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าทั้งหมดสิบอันนี้หมื่นหนึ่งสองหมื่นบ่
อืม อืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
โอ้ยยังมีอยู่ดอกหนึ่งทำไมไม่แทงสี่สองวะกลัวมันออกสี่ห้า
เอา บาทที
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เสียงดังแห้งอะไร
เก้าสิบ
อืมบ่ต้องเห็นเนาะ
ก็เอาแรงแทงต่ำหนึ่งสองสาม
เดี๋ยวหน่อยสิเอา อยู่อีกอันหนึงมาเห็นตั้งเทิงบาท
สี่ห้า
ตำเอียว
อืมห้าใบ
โอเค
สองสามสี่อืมสี่ใบ
ตำเอียวตำสาม
นี่แหละไอ้หกสองเอียวนะ
แม่นบ่
อืม
หกหกเอียวกันไว้กัน อันนี้ต่ำสองเท่าไหร่
สี่ใบ
สี่ใบอยู่เอียวเดียวเลย เปิด
สองหกโอ้เอียวล้มก็มีแต่สามโอ้ห้า
เยอะ
อืม
โอ
เรียบร้อยอีก้
ยมาหกสองเอียวมันห้าเฉยลุ้นเอียวเดียวเลยนะ
เยี่ยงเลย
เกียงสักเปียงเกียงสามสี่เกียงเรียบร้อยเนี่ย
อ่า
โอ้เจมาแล้วเว้ย เอาสูงมาแล้วเว้ยป้าที่ตัวคันออกฮะ
เห็นสองดอกแรกแล้วยังไงก็โดนวะ
อ้าว
ข่อยงัด
ดูอะ
ข่อยขายสองซ้ำเด้นั่น
เห็นสองดอกแรกแล้วก็หก
เอาละสี่สี่สี่สองสอง
อืมหกสูงหนึ่งสองสามสี่
เต็งสี่ก็ได้ ตัวสี่สองเต็งสี่
อืมสองใบก็ห้าใบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะ กลัวมันจะมาหกสี่กักหกห้าเลย
เอามา
หมื่นเดียว
กักหกสี่กักเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกักสี่สองเลยมานี่หกห้าเอาขาดขาดเลย
อันนี้หกห้า
ตุบ อันนี้หกห้ามาหกห้าหกสูงยังเท่าไหร่
สองใบ อันนี้ห้าใบ
เออ
เอาให้เกียรติเปิดเลยเหมาแล้วก็ให้เปิดเลย
ห้าสี่สองโดนละเจ้เจ้าโดนเต็มเต็มละ
คือสิโดน
ทั้งคน
ชอบหกมัน ไม่ได้ชอบอย่างอื่น
ก็คือกัน
โอ้ยสามมาตัวแรกเลยสามกับห้า
นี่
โอ
ไม่เห็น
โอ้ย
จะ
้
หกไม่มี
มีอะไรเกิดขึ้น
หมื่นห้าค่ะ
ตายแล้วกัก
ไม่มี ไม่ ไม่มีอะไรเกิด
มากักสี่สองข่อยก็เลี้ยวเห็นแต่สองมาหาสองเม็ดเลย
จะมีอะไรเกิดขึ้นในก
ดีแล้วหกไม่มา
เจ้ากักจากหมื่นก็
หมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งเสียหมื่นห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า
เออไปไปมามายังพอมีทุน
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
อืมสิบไว้นี่แหละ ไว้เต็งหนีบไว้เลย
ไปยากมายากเลย บาดทีนี้คิดบ่ออก
หกห้าสอง
เอาแต่แม่
หกห้าสองนะเจ๊
อืม
ไปไปน้ำกันหมดละหกห้าสอง
หกห้าสอง
อะ ตัวหาสองกันไว้
อืม
เอาไหม
อืมบอเห็นคนมือเน่าเนาะแหวนนะให้วงละสามพัน
วันทูคอ
เอาให้ยามนั่งอืม
อยู่สี่ห้าหก
อืม
เออ
เออ วัดกันเลย เปิด
เสียจะเอาข้อมือหรือจะเอาแหวน
เอาเบิดทุกอย่างในในมือเลยแขนน่ะ บ่เหลือหกมาตัวแรกแล้วหก
หก หกขอห้านะสี่
สี่ห้าหกถึกสี่ห้าหก
อันใดจ้ะ อันนี้จะใส่หยังก่อน
หกห้าสองบ่ถูกหรอกเอากินไป
หกห้าก็ไม่ถูกหกสี่หกกันยัง
หกห้าบ่
หก
กากหกห้าบ่
อืม
อืมหกห้าหมื่นหนึ่งเลยเอาไป
ได้ห้าพัน
หนึ่งสองสามสี่ห้า
สามพันบ่
หกเจ็ดแปดเก้าสิบเอาไป
เอาอิหยัง
อ๋อ
เอามันสิบใบหนึ่ง
นี่สามใบ
สามใบ
เบากิน
อ๋อนี่นะ
บ่เกี่ยวหรอกอย่าไปรวมกัน
อันนั้น
บ่
อย่าไปรวมกัน อย่าไปรวมกัน
เจ้า จะใส่บางหนึ่งจะใส่หยัง
ตัวนี้
กากหกสี่
สามใบ
กาหกสี่จังใบ
กักห้าหกหมื่นหนึ่ง
หมื่นหนึ่งได้ห้าพัน
ก็ ก็ได้หาพันเนาะโอ้เอามาคืนดิ
อย่ารวมกันอย่ารวมกันเอาออกมาก่อน
หนึ่งสอง
นับของข้อยอะทั้งเบิด
สาม
อันนั้นรวมของเสียบ่
สี่
เออสี่ห้าหกข้อยได้
อ๋อ
ห้าจักใบสี่ห้าหก
น่ะ เจ้า
สี่ห้าหก
งัดออกเจ้าตื้มมาจากพันมั้งหั่นน่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ของข้อยน่ะสิหมื่นสองอ่ะ
อืมนี่แหละนี่ของเจ้านี่
นี่ ของข้อยหมื่นสอง เจ้ามาตื้ม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาไป
เออ
อันนี้อีหยังนี่
อันนี้จ่ายเสียหกก็เอาไปสี่หมื่นสอง
อ้าว อิหยังเงินเจ้า เจ้าอิหยังเจ้าอิหยังข้อยก็งึดนำเจ้าแหละ
โอ้ใช่ อันนี้ หกสูงเนาะนี่เนาะ อันนี้
พู้นจ่ายทางพู้นอย่ามาจ่ายทางข้อย
ตรงนี้
สี่ห้าหก
เจ้าบ่ต้องเงียนมาทางพี่ดอก
เอาไป
เออ
เอาตัวนี้เอามา
ของข้อยบัดเนี่ยทางพู้น
อืม
ตัวงงหนึ่งสองสามสี่ห้า
จ่ายบ่ถูกจักคนแหมเจ้า ทางพู้นได้มาให้ข้อย ทางข้อยได้ไปให้พู้น
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเอาไปนี่
บอกเลยนะสมองไม่ค่อยดีนะ
เออก็แหงลงลืมลืม
มันถูกตาเดียวจั่งซี้เพิ่นป่วนอีหลีเนาะ
แต่ก็ไปกดอีเทียมยังลืมมันแถมหามาใส่ตีกลองสงสัยหัวสิออกหา
โอ้เขย่าแรงแล้ว
อืม นี่แหละ คนหัวอิหยังก็เขาเจ้าเอิ้น
กดเท่าไรก็ไปออกคือเก่าหา
สมองมีแต่เรื่องไอ้
สาม
มันเพิ่มเติม
อันนี้
มันเติมเพิ่มเติมคือมาใส่หาค่ะ
เขาเจ้าว่าลดลดละเลิกมันดีที่สุด การพนันเป็นสิ่งบ่ดี
อ๋อผู้ใดประกันพนันอันนั้นมันเป็น
แต่ว่าอันนี้การคาดเดาเดะนี่ การคาดเดา
หนึ่งสองสาม
การคาดคะเน
กดเท่าไรก็มาคือเก่าหาโอ้สงสัยหัวสิมีหาในงวดนี้ถือด่านหนึ่งนี่ก็คือเบาเลย
ผู้ใดสิคาดแม่นกว่ากัน
การพนันมันไม่ใช่การพนันเขาเอิ้นว่าวัดดวงช่วยได้
อะอิหยัง
กักห้าหก
ไล่เตะไปใส่หกเลย เต็งหกอย่างเดียวเต็งหก
เอา เพื่อนคนมันถูกโอ้ยมันได้เขามาว่าอันนี้มันก็มันก็ส่งยังมาแล้วมันก็หัวฮ่าฮ่ายังออกฮ่าฮ่าคิดเบิ่ง
เอาเปิดอยู่หกสูงเจ้
ยกสูง
อืม
โอ้ยว่าเบิ่งสีสาดถ่ายก่อน
โอ้ เออท้าทายอีกแล้ว
ท้าทายอีกแล้วแน่สาม
เอาไม่เสีย พี่ชอบห้าหกนะ
เจ้าเอาไปเลยหาหกเจ้าเอาสามไป
เต็งสูงเลยเยาะเย้ยเจ้ามือ
เออเต็งสูงเอามานี่บัดนี้เอามานี่เอามานี่เต็งสูงเนาะ
อืม
เอาบัดนี้หกสามหกสามเปิด
ที่จริงเขามากเอี้ยวเหีย
เยาะเย้ยเจ้ามือ
มักเอวกระซัง
เอาเอาสามมาเนาะพี่เอาสามมา
หก อืม
สามสามตัวไหม
หกสามดอก โอ้โหเต็ม
สาม
น่ะเห็นบ่ล่ะ
เต็ม สองหมื่น
น่ะเขามักสามกับเอี่ยวนี่ เห็นบ่นี่
เต็ง
สองหมื่นเป็นสี่หมื่น
เต็งสูงข่อยได้ตัวนี้หกสาม
อืมจ่ายมาจะได้ก็ได้
ไม่อย่าสิว่าท้อข่อยบ่ได้เสียใดข่อยได้เด้
ใส่มันมา โอ้พอมาใส่เองเดียวอีกนักเข้าไปหนักในอีก
หนึ่งสองสาม
เอ้ยข่อยข่อยไล่เดี๋ยวข่อยขึ้นให้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอะข่อยขึ้นให้หมื่นหนึ่ง
กักหมื่นเดียว หมื่นหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อืมเห็นบ่นี่คือการพนันโอ้ยคือคือการคาดเนาะ
อ่า อีกอีกสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
โอเค
สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบจบ
จบแค่นี้เอง
โอ้เจ้เพิ่น
โอ้ยสามมาจากไหน
กดรีโมท
วะ
เขาบอกว่าเขามักสร้างกับเอียว
กดรีโมทบ่เจ้
ไปอยู่ใส่บ่กดดอกดุดนี่บ่มีรีโมทดอกทานมันเบิดอืม
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด
เปิดเนี่ย ที่ข่อยว่ามีสี่กับสองมันออกห้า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 แล้วก็อิหยังฮะตอนนั้น
ไม่รู้
อาหารก็หกนำ
หนึ่งสองสามสี่ห้ายิงแดงหนึ่งสองสามสี่โมโหแล้ว
เต็งห้า
โมโหได้บ่
โมโหก็เอาติล่ะเนี่ยเอาเต็งห้านี่เต็งให้อีกนี่เอาต้นห้าสามเนี่ยไป
เอาไหม
เอ้ยเอียวนี่อันตรายเอียว
โมโหไปไหน เดี๋ยวมันบ่มีเดี๋ยวเช็ดให้ลอย
เอาไหมเอานั่นน่ะ
เท่าไหร่
หกพัน
หกหกพันบ่
แมน
อะ
สี่เดียวเลยหกหกพันได้ใช่ไหม
จัดให้เอาไหม
ได้
ได้ไหมหกพัน
ได้ได้
ข่อยข่อยเดี๋ยวเดี๋ยวพอข่อยเอาที่แรกไอ้ตำซี่เจ้าจะเอาไป
ห้า
อะข่อยมาอยู่สามข่อยมักสาม
อืม
เต็งสามแม่นบ่
อืม
อืม
โอ้เต็งสามอันตรายเอาไหม
พี่เอาห้าสามกับเต็งห้า
แม่นครับ เอาแม่เต็งสามอะบ่มีดอก
บ่เอาไว้เก่ามา
เอาไปเตะลงต่ำตัว
เออเตะลงต่ำ
มีแค่นั้น
เอาบ่
โลดหน้ามันกว้าง
บอบอบอ
เอาไว้มันเก่ามา
มันเยอะแล้ว
เดี๋ยวข่อยสิเอาเองซั้นน่ะ
อันนี้เอาบ่นี่บ่ไว้มันเก่ามา
เอาเนาะข่อยเอาหกสามนี่
อืม
ข่อยมักห้าเต็งสามเด้อ
อืม
กลางห้าสามไปเปิด
อืมไป
เปิดนะ ขอสี่ดอกแรกก็อุ่นละ
ขอหาดอกแรกก็อุ่นละ
โอ้ล้มเลย ดอกแรกล้มเลย
หาสองเม็ดแล้วจ้ะเอาละมาหาสองเม็ดเห็นว่าตอนนั้นมันออกหาหาสามมันออกหาหาสี่ตานี่ก็เสร็จข่อย
เอ ย
อ่ะสองดอกละ
สองหมื่น ดอกละห้าพันบ่
สี่ชอบบอกว่าชอบสี่เดียว
ก็ได้หมื่นหนึ่ง
ได้หมื่นหนึ่ง
ไม่มา
สองมาหมื่นหนึ่งเจ๊
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
หมดเลยแสนหนึ่งอยู่เปล่าวะ
ครบทางผุนเด้อบาทนี่ได้หกหมื่นได้หกหมื่น
โอ้
หกหมื่น
หมด
ปะโท
เอ้ยให้น้ำแน่เห็นว่าอะไรพ่อแม่พี่น้อง
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออหนึ่งหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สองหมื่น
โอ้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สามหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ห้าหมื่น
หนึ่งสอง
อีกหมื่นหนึ่ง
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ครบเออจังสีได้ไหม
หมด
หมดยัง
หมดแล้ว
ใครอยู่ใครอยู่
ไม่ชอบสีเดียวนะ
ใครแน่ ใครแน่
รู้ยี่เต็งสักแล้ว
โอ้ย ได้ทุนคืนแหน่จักหน่อย เมื่อก็เด้อพี่น้องเอ้ย